สวัสดีครับ พบเจอกันอีกคลิปนะครับกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ คำเตือนนะช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายให้ผู้ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ <coughs> ในการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของ สลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา ประจำวันที่ 10นะครับวันพุธที่ 10 เรามาดูวันที่ 8 ก่อน เต็มๆ ใช่ไหมออกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เสียดายนี่แหละ <coughs> ในโพสต์ชุมชนอ่ะที่ผมโพสต์ผมก็โพสต์เลข8แต่มันมาตัวรอง นะครับ 44 เลขไทยเลยเอามันออกตัวเดิมเลยทุกคนงวดที่แล้ว675งวดนี้475โอ้ มาดูดับกันครับดับหลักละ2ตัวยกเว้นหลักร้อยดับ3ตัวหลักพันดับ0กับ1ออกเลข4หลักร้อยดับ1 2 3ออกเลข4หลัก10ดับ0กับ2ออกเลข7หลักหน่วยดับ3กับ4ออกเลข5ว้าวดับอยู่ทั้งหมดตัวรองไม่มาครับไอ้ตัวเด่นไม่มามาตัวรองครับ75ตรงๆครับ นะ ผมก็ไม่คิดหรอกว่าจะออก75โอ้โห ขาดเลข4ไม่น่าเอา6มานะน่าจะเอา4มาถ้าเอาเลข4มานี่เข้าเลย <coughs> ที่10ครับวันที่10 ดับ หลักละ2ตัวครับยกเว้นหลักร้อยดับ3ตัวนะครับ นี่คือเลขดับเลขเด่นพิจารณาแป๊บหนึ่ง ทุกคนมันจะมีศูนย์ไหม เดี๋ยวนะ เนี่ยผมกลัวมันจะมีศูนย์นะ 78ติดอะไม่เป็นไร 76 74 54 50 58 ผมกลัวจะมาเลขศูนย์นะ ไม่ถ้างั้นไม่เรียงก็เบิ้ลจะแบบแปลกๆหน่อย เราดูนะครับจะเหมือนที่ผมว่าไหมเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันครับ สวัสดีครับ